สามคนหนึ่งจากลาวถูกจับกับการปล้นทรัพย์แท็กซี่ในประเทศไทย การเผชิญภัยนี้เป็นเรื่องที่สนุกสนานและเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่สามารถคาดคิดได้มาเล่าเรื่องนี้กันเถอะ ข่าวล่าสุด สามคนหนึ่งจากลาวถูกต้องแก่การปล้นทรัพย์แท็กซี่ในประเทศไทย ซึ่งเป็นการเผชิญภัยที่สนุกสนานและเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่สามารถคาดคิดได้ เรื่องราว วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจโท สยามบุญสม ผบชพลตำรวจตรี พัลลภแอร่มล่ารองผบชพลตำรวจตรี กัมปนาทอรุณคีโรโรจน์ผู้บัญชาการกนสี่พันตำรวจเอกนิพนธ์สุกนิยม รองผู้บัญชาการกนสี่พันตำรวจเอกธัญพัฒน์บุญสุข ผู้กำกับสสบกสี่รับรายงานจากพันตำรวจโทณัฐพงศ์สุรัตนสิงห์ สวกกสสบกสี่และพันตำรวจโทพลกฤษธรรมสาร รองผู้กำกับสสสนหัวหมากพร้อมกำลังตำรวจกกสสบกสี่และสนหัวหมากร่วมกันจับกุมสามคนร้ายชาวลาว การเผชิญภัย นายบุญอายุ หกสิบเก้า ปีโชเฟอร์แท็กซี่สีเหลือง เขียวได้เข้าแจ้งความผิดในการปล้นทรัพย์แท็กซี่หลังจากถูกคนร้ายสามคนเรียกใช้บริการจากซอยสุขุมวิท สิบเอ็ด ให้ไปส่งในซอยรามคำแหง สี่สิบสี่ ก่อนจะร่วมกันก่อเหตุปล้นทรัพย์ลุงบุญโดยคนร้ายตัวใหญ่ใส่เสื้อสีเทาเป็นคนใช้แขนรัดคอส่วนอีกสองคนช่วยกันดึงเอาทรัพย์สินของลุงบุญซึ่งพยายามต่อสู้จึงถูกคนร้ายใช้มือต่อยหลายครั้งเมื่อได้เงินสดและโทรศัพท์ไปแล้วจึงพากันหลบหนีไปหลังเกิดเหตุลูกสาวลุงบุญพาไปหาหมอและแจ้งความดังกล่าว การติดตาม เจ้าหน้าที่ติดตามไล่ล่าตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีให้ได้เนื่องจากเป็นการกระทำอุกอาจแม้เป็นในเวลากลางวันกระทั่งสามารถติดตามจับกุมตัวคนร้ายทั้งสามคนเอาไว้ได้ขณะเดินออกจากที่พักตรงข้ามสวนเบญจสิริซอยสุขุมวิทหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง ข้อมูลเพิ่มเติม สอบสวนทั้งสามคนให้การสารภาพว่าร่วมกันก่อเหตุปล้นทรัพย์แท็กซี่จริงเพราะเข้ามาในประเทศไทยได้สิบวันแล้วแต่ยังหางานทำไม่ได้ไม่มีอาชีพทั้งสามคนโดยวางแผนจะหาเงินจากรถแท็กซี่หลังจากนั้นก็โบกรถแท็กซี่ให้ไปส่งรามคำแหง สี่สิบสี่ และให้คนขับพาเลี้ยวเข้าไปในซอยได้ประมาณหนึ่งร้อยเมตรหนึ่งในคนร้ายก็ล็อกคอคนขับแท็กซี่ส่วนคนร้ายอีกคนก็แย่งโทรศัพท์และเงินก่อนจะต่อยคนขับแท็กซี่แล้วก็เอาทรัพย์สินวิ่งลงจากรถแท็กซี่จากนั้นก็วิ่งออกมาหน้าปากซอยรามคำแหง สี่สิบสอง ขึ้นรถแท็กซี่อีกคันกลับไปซอยสุขุมวิท สิบหก แล้วกลับเข้าไปในสวน เบญจสิริและนำโทรศัพท์ที่ปล้นมาได้ไปจำนำกับหญิงคนหนึ่งในราคา แปดร้อย บาท เพื่อนำเงินมาใช้จ่าย การติดตามข่าวล่าสุด อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่สามชาวลาวร่วมปล้นทรัพย์แท็กซี่อ้างหางานทำในไทยไม่ได้ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ครัน สแลช นิว เก้า เก้า เจ็ด แปด ห้า สาม แปด question mark source เท่ากับ line today and medium เท่ากับ footer click ติดตามข่าวล่าสุดได้ทุกวันที่นี่ เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช question mark source เท่ากับ line today and medium เท่ากับ footer underscore click